สวัสดีครับ มากินเส้นใหญ่ต้มยำเนื้อเปื่อยนะครับ เส้นใหญ่ต้มยำเนื้อเปื่อยลูกชิ้นเอ็น ของก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์ครับ มากินข้าวเย็นด้วยกันนะครับ เนื้อเปื่อย ลูกชิ้นเอ็น ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกด้วยนะ มากินข้าวมากินก๋วยเตี๋ยวเย็นด้วยกันนะไม่ใช่ข้าวเย็นนะก๋วยเตี๋ยวเย็นด้วยกัน เส้นใหญ่ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อเปื่อย ว่ามันส่งนะครับ มากินลูกชิ้นเอ็นด้วยกัน เอ็น ลูกชิ้นเอ็น หอมเครื่องเทศเคี้ยวกรุบ หอมเหมือนพริกไทยเครื่องเทศอ่ะอร่อยแก้มเบียร์แก้มเหล้าก็อร่อย ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำ ลูกชิ้นเอ็น ต้องไปกินตอน บ่าย 3บ่าย 4โมงเย็นนะครับ พิกัดอยู่ตรง ธนาคาร กรุงเทพธนาคารกรุงเทพ มาอุดหนุนหน่อยนะครับอุดหนุนเยอะๆ เพื่อนๆเป็นเหมือนผมกันไหมครับเวลากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ต้องกิน เส้นกินผัก ซดน้ำให้หมดให้เหลือแต่ลูกชิ้นกับเนื้อเปื่อยไว้ ใครเป็นเหมือนกันบ้างครับคอมเมนต์มา ชมหน่อยนะครับ ลูกชิ้นเอ็น อร่อยเนื้อเปื่อยอร่อยนิ่ม กรุบกรุบกรุบกรับ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแชร์เข้ามากดติดตามเข้ามา subscribe เข้ามากดกระดิ่งเยอะๆนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องลูกกอกครับผมด้วยนะครับ มากินอาหารเย็นด้วยกันนะครับเส้นใหญ่ ต้มยำเนื้อเปื่อย พิกัดตรงที่ธนาคารไทยพาณิชย์ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับไปก่อนนะครับ ใครกินข้าวอะไรคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าวันนี้หนูกินนู่นพี่กินนั่นน้องกินนี่นะครับอยากรู้ว่าเพื่อนๆกินอะไรกันเย็นนี้